น้องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับท่านนะครับ เพราะว่าปีนี้เรามีเท่านี้ปีหน้าเราก็จะเพิ่ม เพิ่มอีกอุปสรรคและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ตัวผมเองในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด ก็น้อมรับในความผิดพลาดี
พิธ อ่ากวนข้าวทิพย์นะคะทุกท่านค่ะ
แล้วก็จะนำไปแก้ไข เพื่อให้มันดีขึ้นในปีหน้าและปีครั้งต่อไป นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวตำบลเสม็ดทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็ได้ จบเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยดีนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านร่วมตักบาตรทำบุญตักบาตร เทโวโรหณะด้วยกันนะครับ ท่านแต่เช้าเลยนะครับหกโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ
ไหนผู้ใหญ่อยู่ไหนนี่
ก็นำเรียนเชิญท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกอบตนะครับ ก็มาช่วยดูแลกันเพราะว่าพรุ่งนี้
ฮะ
ก็มีกิจกรรมอีกวันหนึ่งที่จะต้องร่วมกัน
นู่นน่ะตรงนู้นเขาก็กวนตรงนู้นก็มี
ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่าน
เขาบอกไม่มีถุงก็เอาถุงให้
ก็ขอแรง
เออ
ร่วมกันนะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็น่ากิน
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับตัวแทนที่ได้รางวัลรับ
อืม ก็ไม่ห่วง ขอแต่เรามีถุง
กวนข้าวทิพย์นะครับ ที่
อืม
ได้รับรางวัลชนะนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าให้ท่านมาตั้งแต่เช้านะครับ หนึ่งโมงเช้าให้ท่านมาถึงที่ข้างหน้าทางขึ้นเขากระโดงนะครับ ก็อยากให้เป็นผู้นำนะครับ เพราะว่าวันนี้ผู้นำทุกท่านก็ได้ มาร้องไห้ด้วยกันเสียน้ำตาด้วยกัน เลยพรุ่งนี้ท่านก็มารับนะครับ
โนลี
ให้คุ้มค่ากับน้ำตาที่เสียไปครับ
ขอดังวะนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ
ขอด้วยขอด้วย
เอาไปตักเลยค่ะ เอาไหมเอาเลยค่ะ หนูหนูยาง นะนะนะ ตักเอาเลยค่ะ ตักเอาเลยค่ะลูกไปตักเลยค่ะนู่นไปตักทางนู้นลูกไป
เอาน้ำมาใส่ถุงก่อนนะ เอามาใส่ถุงนี้ก่อนนะ
นี่แหละไหนรถพี่แจอยู่ไหนนี่จะได้ยกนี่ใส่ จ้าจ้า
อุ้ยน่ากิน นี่ก็น่ากิน
เดินเดินชิมเลย <laughs> เดินกินตลอด
มันมีมันคนละรสชาตินี่
ค่ะ
อ๋อคนละรสชาติ เราไม่มีถ้วยเนาะเราไม่มีถ้วย
เรากินทุกกระทะมันคนละรสชาติ
อ่ะเราเราไปยืมถ้วยเขา โอ้นี่หมดแล้ว นี่หมดแล้ว มดเราไปมดเราไปยืมถ้วยใครเขาก็ได้ไหม เออเรากินตรงนี้ไงอย่าลืมเอาช้อนแกไปก่อน ยืมช้อนไว้ก่อน งานกวนข้าวทิพย์นะคะ ที่อ่าวัด ป่าไม่ใช่วัดป่าสิงห์นะคะ วัด อ่า เขากระโดงนะคะ วัดพระพุทธบาทเขากระโดง พุทธบาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ อ๋อตรงนู้นก็เป็นกองอำนวยการ มีของขายด้วยนะคะ ของที่ระลึกเนาะ ข้างบนก็จะมีอ่าพระพุทธบาท จำลอง ในงานก็ประมาณขนาดนี้นะคะ ก็ ญาติพี่น้องหรือไม่ก็อ่า คน หลายๆหมู่บ้าน นะคะ ที่อยู่ตำบลเดียวกัน ก็พากันมา
บอกว่าให้นั่ง
โอ้ย ว่าไงคะเธอ เป็นไงสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ว่าไงผู้ใหญ่บ้านหายดียัง
ก็ยังดีเลย
ขออนุญาตถ่ายนะคะพัพยาป๊อกป๊อกนะคะโรงทานนะคะ จากอ่า
จะทายเลยค่ะ
อัน ตำบลเสม็ดนะคะ
ตำบลเสม็ดหน้าตาก็จะน่ารักนี้แหละเยอะ
ค่ะ
ย่อแต่เจ้าของเนาะอ่ะเยอะ
วันนี้วันกวนข้าวทิพย์แล้วก็มีโรงทานด้วยนะคะ มื้อนี้กินสร้างกับบ่เหลือ มีเสือกับบ่ยั่งค่ะ
จ้า อยากได้คู่กลับบ้านน่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
หน้าตาอย่างนี้พอมีสิทธิ์ไหม
ขอพรสิคะ
บอกมวนไปสั่นละพี่เอ้ยหาคู่บ่ได้ดอกคนกีฬาเยอะ
อืม ว่ามีผู้ใดเข้าว่าเขาขี้ไล่ดอก
สวยอู้ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมสวยจังเลยเนี่ย
เออ
หนูไปกินช้างมา
โอ้สวย
เอา
เดี๋ยววันสวยขึ้นเลย
สวยวันสวยคืนสวยเลย
ระเบิดระเบ้อ
นะ
ถูกต้องสงสัยหยุดขายหยุดเป็นแม่ค้าแล้วมั้งนี่ถึงได้สวย
เดี๋ยวครก
ส้มตำกับลูกชิ้น
ครกต่อไปเราก็ขออนุญาตแจมด้วยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราขอด้วยนะคะครกนี้
ง่าย เอาเลยจ้าตักเลยนะคะมาแกะจากอันนั้นจักไปให้เขาเขากินจากหน่อย
เอาเราได้พักผ่อน เอาเลยเอาเลย
อืม
เออ
กินแล้วรอบหนึ่งจะกินอีกสองรอบ
อืมฉันก็ฉันก็รอบนึงแล้วยาย
อ๋อ
เนาะคอยสิถ่ายครกต่อไปอีกแล้ว
เอาเลยนะจ้า จองตัวให้แล้ว
เฮ้ยคอยมาย่ำไหนเหมิดย่ำนั้น อ่ะ
เอา
ขอไปทำอะไร
ตักเลยนะคะ
เอาหนูเอาก่อนเลยลูกเดี๋ยว
นี่บางประดอยคนนี้มานี่เลยจ้ะ
นั่นไง เดี๋ยวป้ารอ
ตอนที่พี่บอกว่าให้ลูกเลี้ยงดีกว่า โอ้เยี่ยม
นี่นะคะส้มตำส้มตำโรงทานนะคะทุกท่านค่ะ
เออ
อร่อยเวอร์ค่ะ
ตอนที่เราบอกว่าจะซื้อนาพี่บอกว่าเลี้ยงถ้าลงทุนได้ลงทุนให้ลูก อืมเยี่ยมเยี่ยม
อิ่มอร่อยจนจนลืมผัวเลยนะคะ
ไอไอที่พี่พูดไว้ใช่ไหมเยี่ยมเลย
คนตำก็แบบว่าตำจนแบบผัวรักผัวหลงนะคะ
หลงจนหลงทางไปเลย
อืม คนทานก็ ทานแบบ
หาทางกลับบ้านไม่เจอ
ทานแบบจนลืมผัวเลยค่ะ
ลงทางหัวขา ไม่คนจำน่ะผัวรักผัวหลงหลงทางไปทางไหนไม่รู้
<laughs> ลงไปที่ไหนก็สาธุ
หาทางกลับไม่เจอ
หาทางกลับมาไวๆ ได้แล้วนะคะส้มตำลงทาน